ครับนี่เราก็ลงพื้นที่นะครับของตำบลไอหมู่บ้านดอนคันตำบลคูขุดอำเภอสทิงพระรวมกับมอ.มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ กา ท่านผู้ชมจะเห็นว่าสภาพพื้นที่นะครับจะเต็มไปด้วยน้ำขังนะครับที่เราลงเรืออยู่ตอนนี้ก็คือ สภาพถนนทางเข้าหมู่บ้านดอนคันซึ่งรถเหล็กไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับต้องใช้เรือในการสัญจรไปมานะครับ ระดับน้ำที่สูงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตรนะครับ นี่ก็จะเห็นว่าเป็นสภาพบ้านของประชาชนนะครับซึ่งเป็นบ้านโบราณ สมัยแต่ก่อนนะครับบ้านก็ จะมีสภาพหยกเสาสูงแต่ตอนนี้นะครับจะเห็นจากระดับน้ำก็คือจะขึ้นไปเกือบจะถึงพื้นของบ้านนะครับ สภาพสัญจรของชาวบ้านนะครับก็ใช้เรือนะครับเพื่อการเดินทางเข้าออกในหมู่บ้าน <laughs> น้ำท่วมนั่นนะยังนะครับ กับ
เอาข้องก่อนเอาข้องก่อน
<laughs>
เวกับข้องเวกับข้องเวกับข้อง
ท่าน ลอง
ครับ
เดี๋ยว
ให้ท่านรองมอบให้ท่านรองมอบ
<laughs> ให้ท่านลองว่าอะไร
ให้ท่านรองมอบ
จาก
รองอธิการ ครับครับ ครับครับ ให้มาตรงงานนะ
กับผมจากหมอครับสงขลานครินทร์
รถไฟไฟนะคนนี้เล็กจุดกันคนนี้เล็กจุดกัน คนนี้เลยนะเดี๋ยว คนละบ้านกันคนละบ้าน
อ๋อ
กันเอาให้พี่สุกี้มอบไว้นะพี่สุกี้มอบ เอาให้ท่านรองมอบเหมือนเดิม
เอาท่านลอง
ถอยเรือไปหน่อยถอยเรือไปหน่อย
ตอนนี้ ตึงนี้ยกไปไหนกันนะครับ อ๋อไปรับกล้องฐานะนะ
ไปรับกล้องไปรับกล้องเดี๋ยว
ได้ก็จะเห็นว่านะครับสภาพพื้นที่ น้ำท่วมครั้งนะครับ ประชาชนบางบ้านก็จะเดินทางถ้าเกิดเดินออกมาได้ ก็จะเดินลุยน้ำออกมานะครับ เป็นพื้นมั่งครับไอ
ฮัลโหล
สภาพน้ำที่บ้าน
ด่วนไหมตาพอดีผมลงพื้นที่อยู่
ครับลด ลงมากเลยยัง
น้ำท่วมอยู่ครับตอนนี้
ตึง <laughs> ตึงนี้จะออกไปไหนกันนี่ จะออกไปไหนกันนะครับ
ได้
ครับก็เห็นว่านะครับผู้คนเดินทาง
คนเดียว
ลำบากนะครับ
ครับ
ที่เราเข้ามาในพื้นที่ในวันนี้ก็คือได้เข้ามาช่วยเหลือประชาชนนะครับให้อย่างน้อยก็ได้ดำรงชีวิตอยู่นะครับ ท่านรองครับ
ครับ อยู่กี่คนนะครับ อ๋อ3 คนสนใจ3 คนนะครับครับ
ครับ
ให้นำรถไว้
<laughs> จะให้อาจารย์ลอง
จากที่หมอมานะของชาวบ้านก็เจอมาเอง
จากหมอสงขลา ครับ
ครับครับครับ
เรือทุ่งเดียวแล้ว
<laughs> ซึ่งใจไม่หนังในเรือครับนั้น อ๋อมันต่ำใช่ไหมครับ
เอ๊ะ
นี่ทานในนี่หลาดคอนกรีตหมดเลยเหรอ
แต่ก่อนก็ชายเรือเขาไปลอดไปเลยนี่มันลดลงสักนิดเลยนะ
ครับ
ตักได้แล้ว
ครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็น โรงเรียนวัดถ้ำประดิษฐ์นะครับของบ้านดอนขั้น ซึ่งมีสภาพจมน้ำ นะครับ
ขั้นหมู่เจ็ด
หมู่7และก็ด้านในครับด้านในถัดจากโรงเรียนก็จะเป็นวัดนะครับ ก็อย่างนี้ว่าระดับน้ำก็ยังสูงอยู่ นะครับ
ครับครับครับ
ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า สภาพของวัด ธรรมประดิษฐ์นะครับที่ท่านนี้อยู่นี้ก็จะเป็นกำแพงวัดนะครับซึ่งระดับน้ำก็เกือบจะ หล่อนกำแพงไม่ใจเกือบแล้ว
ตอนที่ท่วมจริง
<laughs> ตอนที่
กำแพง
ท่วมจริงสูงว่ากำแพง อุ้ยทานให้จมหมดเลย นี่ลึกอ่ะนี่ ลึกมากเลยแล้วนี่
นี่กำแพงแบบนี้แล้วก็เพียง
ครับก็ระดับน้ำกันนะครับก็ไม่มีที่ทาไว้จะลดนะครับเพราะว่า พื้นที่ของตำบลดอนคันเนี่ยจะติดกับทะเลสาบและการรับน้ำจากอำเภอเขาใจสนอำเภอบางแก้วที่มาจากพัทลุงนะครับ และก็บวกกับน้ำทะเลนุ้นนะครับทำให้น้ำในพื้นที่ระบายลงทะเลได้ยากนะครับสภาพน้ำท่วมก็จะนิ่ง
เรืออะไรนี่ปนี้น้อง
<laughs> ยกไปไหนกันนะครับ ครับก็จะเห็นว่าประชาชนนะครับจะใช้ โฟมนะครับบางบ้านบาง หลังก็ไม่มีเรือใดสัญจรเข้าออกนะครับโดยสภาพน้ำที่สูงก็คืออาจจะใช้และสภาพอาจจะใช้โฟมนะครับนำมาเป็น ยานพาหนะในการ เข้าออกของหมู่บ้าน ครับนี่ก็คือโรงเรียนวัดถ้ำประดิษฐ์นะครับ บ้านดอนขั้นหมู่ที่7ตำบลคูคุดอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับ ก็ได้ทำการปิดการเรียนการสอนมาก็ได้เข้ามาว่า2 รอบแล้วนะครับที่โดนน้ำท่วม ก็ เพราะว่านักเรียนนะครับเดินทางมาเรียนไม่ได้แหละก็ด้วยสภาพพื้นที่ที่ต่ำติดกับทะเลนะครับทำให้น้ำท่วมตลอดเวลา ครับก็จะเห็นว่ามีหน่วยงานต่างๆนะครับเข้ามาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อยู่กาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า สภาพการเป็นอยู่นะครับของชาวบ้านก็บางคนบางครัวเรือนก็ไม่สามารถที่จะออกไป ทำมาหากินได้นะครับ โดยสภาวะน้ำที่ท่วมขังอยู่เป็นเวลานานนะครับ บางครัวเรือนนะครับมีสัตว์เลี้ยงนะครับก็ จะเห็นว่า ได้ออกไปหา นะครับ หญ้าเพื่อที่จะมาให้กับสัตว์เลี้ยงนะครับ เพราะว่า สัตว์ก็ต้อง ดำรงชีวิต เพื่อการเป็นอยู่นะครับ ซึ่งชาวบ้านก็ไม่สามารถที่จะทอดทิ้งได้ เห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็น ถ้าเกิดพูดถึงมาเราก็คือพิพิธภัณฑ์นะครับย้อนรอยอดีตนะครับของหมู่บ้านดอนคันนะครับซึ่งทางในก็จะมีจำพวกข้องเก่านะครับ ในพื้นที่ก็จะเป็นจำพวกคันไทยหรือว่าข้องชายที่ว่าสมัยแต่ก่อนที่ว่าคนในหมู่บ้านในชุมชนได้ใช้กันอยู่ซึ่งนำมาเก็บเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับก็ได้ รับสภาพโดนน้ำท่วมไปด้วยเหมือนกันนะครับ
พอจะทำให้ไปเต็ม
ครับนี่ก็จะเห็นสภาพพื้นที่นะครับปกติแต่ก่อนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าข้าวของชาวบ้านนะครับแต่ว่าณขณะนี้ก็คือโดนน้ำท่วมไปหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่ ร่องรอย นะครับ ครับนี่เราก็ได้ลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เห็นนะครับสภาพน้ำท่วมของหมู่บ้านดอนคันนะครับตำบลคูขุดอำเภอสทิงพระ ซึ่งทุกคนก็ได้เห็นเลยว่าระดับน้ำมันยังสูงอยู่นะครับการเป็นอยู่ของประชาชนก็เดือดร้อนนะครับและการสภาพพื้นที่ก็ไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้นะครับ หลังจากนี้ก็คงว่าน่าจะมีการเยียวยาจาก หน่วยงานต่างๆนะครับในพื้นที่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ประชาชนในพื้นที่เตรียมหน่วยความสะดวกนะครับและการเราคอยมาติดตามสถานการณ์กันไหมนะครับขอบคุณครับ